สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ มาพ้อกันกับชายแก่ครับผม ช่องชายแก่ channel ครับ แดดแจ่มแฮงพี่น้องเอ้ย แดดคักแดดแน่ครับ แจ่มคัก แล้งครับผม แล้ง แล้ง ข้าวในนาใบม่น ข้าวใบกิ้วริ้วกิ้วริ้วเข้าแล้วครับ ปลายยอดข้าว ปลายยอดข้าวนี้แดงครับ แดงแล้ว มื้อนี้เราก็เลยสิมาเฮ็ดคอนเทนต์ครับผม คอนเทนต์สูบน้ำใส่นาครับ สูบน้ำใส่นาข้าวครับผมพี่น้องครับ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ของเฮาครับผม แผงโซลาร์เซลล์ของเฮากับไดโวครับ ไดโวแบบถูกๆ ง่ายๆ ครับผม กะแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงครับ 430 วัตต์ 430 วัตต์ กะซื้อมาบ่แพงครับ ตอนเพิ่นลดราคา 2,990 บาท 2,990 บาท แล้วก็ไดโวเฮา 800 กว่าบาทครับ แล้วก็สายยาง สายยาง 200 เมตร เขาขาย 100 เมตรนั่นแหละครับ ก็ซื้อมาสองอัน ก็สายยาง 3 นิ้วครับ สายยาง 3 นิ้ว เป็นแบบผ้าใบนะครับ เป็นแบบผ้าใบ 3 นิ้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันพี่น้อง กะลงทุนแล้วกะรวมๆ แล้วกะหลายพันอยู่หรอกครับ แต่ว่ากะถือว่าบ่แพงสำหรับพลังงานทางเลือกครับ น้ำมันแพงครับ ไฟฟ้ากะบ่มีครับ อยู่ทุ่งนา อยู่ทุ่งนา ห่างไกลจากหมู่บ้านประมาณ 300-400 เมตรครับ 300-400 เมตร กะบ่มีไฟฟ้าครับ อยู่ทุ่งนาผมบ่มีไฟฟ้าเนาะ ผมบ่ได้ต่อมาครับ ก็เลยใช้พลังงานทางเลือก ก็คือแดดเฮานี่แหละครับพี่น้อง แดดแจ่มๆ นี่แหละ ใช้แดดให้เป็นประโยชน์ครับผม เนี่ยคือบดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่ามีหยังแหน่ครับ นี่ครับพี่น้อง อุปกรณ์เฮาที่เตรียมมาครับ อันนี้พวกนี้เป็นเครื่องมือช่างครับผม องค์ประกอบหลักของเฮาก็คือโตไดโวครับ อันนี้คือสายครับ สายที่ต่อออกมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม สายนี้เพิ่นขายอยู่เมตรละ 40 บาทครับ ซื้อสำเร็จมา แล้วก็นี่ครับ โตไดโวเฮาบ่แพงครับ กะ 800 กว่าบาทครับผม 800 กว่าบาท 800 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ท่อสายยางครับ ท่อสายยาง ท่อสายยาง200 เมตรครับ2 กล่อง 2 กล่อง บ่ถนัดมือซ้ายครับผม มือซ้ายบ่มีแฮงขออนุญาตวางกล่องครับผม ถนัดมือขวาครับ ใส่มือซ้ายยกของแล้วบ่มีแฮงเลย นี่ครับสายยางที่เราซื้อมาสั่งซื้อออนไลน์มาครับผมพี่น้อง สั่งซื้อออนไลน์มา ครับ ยังบ่ได้แกะใส่อยู่ครับผม บ่ได้แกะใส่อยู่ นี่ ขนาด3 นิ้ว นะครับ เอาใหญ่ไว้ก่อนครับพี่น้องเพื่อให้น้ำมันเดินสะดวก เดี๋ยวเรา ขอต่อกันครับ ขอจัดการก่อน ครับพี่น้องคอนเซปต์ของช่องผมครับชายแก่ channel เน้น ง่ายๆครับใช้ได้จริงครับ แต่บ่ปลอดภัยครับ บ่ได้มีความปลอดภัยบ่ได้มีความเสถียร นะครับ บ่มีหยังที่ถูกต้องตามหลักวิธีการนะครับผม ก็คือวิธีการต่อของผมก็คือเนี่ยครับ พันสาย ด้วยเทป นะครับเทปพันสาย ธรรมดานี่แหละครับแล้วก็มัดเชือก แล้วก็ แผงโซลาร์เซลล์ก็ว่างแบบนั้นแหละครับมื้อแลงเฮาก็เก็บเมื่อคือเก่าเพราะว่าเฮาบ่ได้นอนเฝ้า นะครับมื้อแลงเฮาก็มาเก็บเมื่อตื่นเช้าเฮาก็เอามา ไดโวคือกันครับแต่สายคงจะถิ่มมื้อนี้ละ เนาะ แต่ถ้าถือพี่น้องเพิ่นยืมไปใช้ก็แล้วแต่เพิ่นนะครับผมเดี๋ยวเฮาเอาลงน้ำเด้ครับลงน้ำก็ลงง่ายๆนี่แหละ ผูกเชือกแล้วก็ย้อนเลยนะครับผม ผมเทศผู้เดียวนะครับขออนุญาต บ่ได้ถ่ายตอนย้อนให้เบิ่งนะครับ เนาะ หรือสิลองถ่ายเบิ่ง เดี๋ยวลองมุมกล้อง ลองเบิ่งพี่น้อง เพื่อมุมกล้องได้นะครับ ครับผม นะ เอาก็หย่อนง่ายๆ สิล่ะครับผม ตูมลงไปโลด เพราะว่ามันเป็นไดโวอยู่แล้วครับ ตูมลงไปโลด เพราะว่ามันเป็นไดโวอยู่แล้ว ก็มัดครับ มัดเพราะบ่ให้มันไหลไปนะครับผม แล้วก็สาย สายนี่เฮาก็สิเสียบใส่กับแผงโซลาร์เซลล์เลยครับ กล้องหัวสั่นหัวคลอนนี่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ สายสองเส้นครับ สายสองเส้นเฮาก็เสียบกับแผงโซลาร์เซลล์เลยครับ มันสิมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับผม เสียบจั่งใดก็บ่ผิดครับพี่น้อง เพราะว่ามันมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ มีล็อกของมันอยู่แล้วนะ ถ้าบ่ถืกล็อกมันบ่เข้าครับ ถ้าบ่ถืกล็อกมันบ่เข้า ขออนุญาตครับ มันสิดังแก๊กนิดนึง เสียบแล้วครับพี่น้อง ผมใส่สองมือครับ ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เสียบแล้ว เสียบจ้ำกันง่ายๆ ครับ ไดเริ่มทำงานแล้วครับ ไดเริ่มทำงานแล้ว แต่แดดบดพอดี น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับผม แดดบ่มีครับ พี่น้องเอ้ย คือเฮ็ดกับผมแนวนี้ คือเฮ็ดกับผมแนวนี้ พี่น้อง เสียบปุ๊บ แดดบ่มี <laughs> นี่แหละพี่น้อง ลมฟ้าอากาศนะครับผม ดินฟ้าอากาศครับ โอเคครับ วางง่ายๆ สิแหละครับผม คอนเทนต์แบบง่ายแฮง คอนเทนต์แบบง่ายแฮง เริ่มแล้วครับ เริ่มทำงานแล้ว มีแดดมาน้อยนึงก็เริ่มทำงานแล้วครับ แต่อยู่สิว่าสิดันไปได้ส่ำใด ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับแดดเด้อครับพี่น้องครับ ขึ้นอยู่กับแดดทั้งนั้น นะครับผม ขึ้นอยู่กับแดดล้วนๆเลยครับ บ่มีแดดก็บ่ทำงาน นะ ขึ้นมาได้ส่ำนี้ครับ รอติดตามตอนต่อไปครับผม โอเคครับพี่น้อง เมื่อแดดมาแจ่มๆนะครับ เมื่อแดดมาแจ่มๆ ก็ทำงานแล้วครับ เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งครับพี่น้องครับ ย่างตามสายยางเข้าไป นะพี่น้อง ขออนุญาต ย่างไป เมื่อแดดมา น้ำไดก็เริ่มทำงานครับ แผงโซลาร์เซลล์เฮาแผงเดียวครับผมพี่น้อง 430 วัตต์ครับ 430 วัตต์ นะครับ กะ คำนวณแล้ว พอครับ เพราะว่าได ที่เฮาใส่นี่คือตัวน้อยๆครับ ตัวละ 800 กว่าบาทครับ ซื้อจากช้อปปี้นะครับผม ซื้อจากช้อปปี้ แต่ว่าเฮาก็ต้องอาศัยแดดนะครับ อาศัยพลังงานทางเลือก เนี่ย เพิ่งมาฮอดนี่ครับน้ำ อันนี้เส้นนี้ 100 เมตรครับพี่น้อง พี่น้อง 100 เมตรนะครับผม 100 เมตร น้ำกำลังไปครับ ผมกำลังย่างทันน้ำพอดี น้ำกำลังไป ค่อยๆไปครับ ไปตามแดดล่ะครับพี่น้อง ถ้าแดดบดก็บ่ไป ถ้าแดดบดก็บ่ไปครับ นี่มาฮอดนี่แล้วครับ ครับ ถ้าแดดมาแจ่มๆแห้งๆก็ไปได้แห้งๆครับ นี่ครับ ค่อยๆไหล ตามคันนา แต่ว่าปลายสายผม ยังว่างอยู่ข้างเทิงอยู่ครับ เดี๋ยวเอาลงไฮ่นาก่อนเด้อครับพี่น้อง ย่างไปก่อนน้ำมันครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ว่าน้ำสิมาฮอดตอนใด มาฮอดตอนมีแดดนี่แหละครับ ถ้าแดดหายไปอีกก็บ่มาอีก นี่ครับ ปล่อยลงไป ปล่อยลงไปแล้ว นี่ครับ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว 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 ค่อยๆมา 100 เมตรครับผม 100 เมตร 100 เมตรครับพี่น้อง แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผง กับไดโวตัวน้อยๆตัวหนึ่งครับ กับไดโวตัวน้อยๆตัวหนึ่งครับพี่น้อง มันแห้งบ่ครับพี่น้องครับ แห้งเลยครับ เนี่ย พลังงานทางเลือกครับ พลังงานทางเลือก นี่คือ น้ำที่ได้ครับ ผ่านสาย ผ่านสายผ้าใบครับ แล้วก็อยู่ที่สิแห้งจะค่อยอยู่ที่แดดนะครับ ถ้าแดดมาแห้งๆก็แห้ง เพราะว่ามันหนึ่งแผงครับ แค่แผงเดียวนะครับผมพี่น้อง แค่หนึ่งแผงนะครับ แล้วก็นี่คือมา100 เมตรครับผม 100 เมตร จากจุดที่เฮาต่อมา เพิ่นกะทำงานไป ปล่อยน้ำไหลของเพิ่นไป ตามแดดครับผม ครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการทดลองนะครับ ในการทดลอง สูบน้ำใส่นาโดยใช้พลังงานทางเลือกครับ คือพลังงานแดด แดดบ้านเฮาหลายครับ แดดบ้านเฮาหลาย แจ่มหลายอีหลีครับ กะเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับ พี่น้องครับ น้ำมันแพงแฮงตอนนี้ น้ำมัน 91 ลิตรละ 44 บาท 45 บาทครับผม เบนซิน 91 ที่จะมาใส่เครื่องสูบน้ำ มื้อหนึ่งต้องใส่จักลิตรครับ ถ้าจะสูบน้ำใส่นา หลายครับ เบิดเงินหลายนะครับ เบิดเงินหลายนะครับ เบิดเงินหลายอยู่ แต่สิสูบน้ำใส่นาได้ ตอนนี้คือเฮาใช้พลังงานทางเลือกครับผม ใช้แดดครับ ใช้แดด ที่เมืองไทยเฮาหลายครับ อันนี้คือขั้นทดลองครับผมพี่น้องครับ ขั้นทดลองของชายแก่ channel ครับผม แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงครับ ซื้อมา 2,990 บาทครับ จะขนาด 430 วัตต์ ซื้อแบบถูกๆนะครับ ถูกๆ แล้วก็ซื้อไดโวครับ ไดปั๊มจุ่มนะครับ ไดโวปั๊มจุ่มของออนเซ็นครับ ตัวละ 800 กว่าบาท แล้วแต่ซื้อนะครับ แล้วแต่หาซื้อได้ ผมซื้อได้ตอนที่มันมีโปรลดราคาของช้อปปี้นำครับ ของมีส่วนลดนำนะครับ คือผมเป็นลูกค้าที่สั่งของออนไลน์หลายนะครับ กะพอได้ใช้ครับ พอได้ใช้ บ่แพงครับ 800 กว่าบาทนะครับ แล้วก็สายยางนี่ก็จำบ่ได้แล้วครับว่าเม็ด มาม้วนละเท่าไหร่ ประมาณม้วนละ 800 ครับ ประมาณม้วนละ 800-900 นะครับ ม้วน 100 เมตรนะครับ ประมาณนี้ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ หรือว่าถ้าผมจำผิดเดี๋ยวผมจะขึ้นใหม่นะครับ ตอนตัดต่อวิดีโอ เพราะว่าเดี๋ยวผมไปขอเบิ่งราคาในช้อปปี้ที่ผมซื้อไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาโดนแล้ว ซื้อมาปีก่อนนี่ครับ ซื้อมาปีที่แล้ว ปีกายนี่ฝนดีแฮง บ่ได้ใช้เลย บ่ได้ใช้แผงนะครับ ก็คือฝนมันดีครับ ก็คือบ่ได้ใช้แผง บ่ได้ใช้พลังงานทางเลือกครับ น้ำดีปีที่แล้ว แต่ปีนี้น้ำแห้งครับผม แห้งครับผมพี่น้องครับ แห้ง แห้งเลย แห้งแบบแห้งครับ ก็เลยต้องใส่พลังงานทางเลือกครับ เนาะพี่น้องเนาะก็ ค่อยๆซื้อค่อยๆเก็บแต่ว่าวิธีการที่ผมต่อนี่บ่แม่นวิธีการที่ถูกต้องเด้อครับพี่น้องครับ ก็คือเป็นวิธีการแบบ บ้าๆบอๆ แต่ต่อแล้วมันก็ใช้ได้ครับแต่ต่อแล้วมันก็ใช้ได้ครับแต่มันเป็นวิธีการที่บ่ถูกต้องตามหลักการหลักทฤษฎีของการใช้พลังงานทางเลือกครับเพราะว่ามันมีความอันตรายอยู่ ก็คือมันเป็นไฟฟ้าเนาะ ถึงมันสิผลิตแล้วมันก็เป็นไฟฟ้าคือเก่านะครับ ก็อันตรายแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีฝนตกฟ้าฮ้องมา ก็อาจจะเฮ็ดให้ของเฮาเสียหายได้นะครับเพราะว่ามันต่อบ่ถูกต้อง บ่มี ตัวควบคุมกระแสไฟครับบ่มีสวิตช์ควบคุมกระแสไฟบ่มีอิหยังที่คอยกำกับแล้วก็บ่มีฉนวนกันฟ้า กันฟ้าผ่านะครับ บ่มีหยังทุกอย่างเลยครับเพราะว่าผม ใส่ว่าง กับพื้นเลย แบบนี้ครับ แบบ ทดลองครับแบบทดลองง่ายๆ ใส่ว่างกับพื้นมื้อแลงผมก็มาเก็บกลับ ครับมื้อแลงผมก็มาเก็บกลับ แล้วก็ตื่นเช้าผมก็จะเอาออกมาอีกตอนเช้าครับประมาณ 6 โมงเช้าก็ออกมาแล้วครับก็มาติดตั้งแล้วก็กลับไป อาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงานครับ ชีวิตชาวไร่ชาวนา ที่เป็น ชาวนาทางเลือกนะครับเป็นเกษตรกรทางเลือก นะครับผมบ่ได้เฮ็ดเป็นจริงเป็นจัง เนาะบ่ได้มีอาชีพทำนาแบบจริงจังนะครับ เป็นชาวนาแบบกำลังเรียนรู้อยู่ นะครับ โตไดโวกะนอนอยู่นี่นี่ครับ มันนอนอยู่ในนี้นะครับมันนอนอยู่ในนี้ เนาะนอนอยู่ในนี้ครับ มันแช่อยู่ในน้ำครับมันใช้ได้ตลอดนะครับถึงแดดสิบดมันก็เซาทำงานนะครับ เพราะว่าถ่ายจุ่มอยู่ในน้ำเนี่ยใช้ได้ตลอดเวลาครับ ใช้ได้ตลอดเวลา แล้วก็แผงเฮาก็ว่างอยู่กับพื้นเลยครับ อยู่กับพื้นนี่แหละ นะครับว่างเลย มื้อแลงเฮาก็มายกขึ้นรถครับยกใส่ ซาเล้งพ่วงข้างเฮากับผมครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเป็นคลิปทดลองนะครับบ่ถูกต้องตามหลักวิชาการ บอกเลยว่าบ่ใช่นะครับบ่ใช่ตามหลักวิชาการ แต่ เฮาก็เฮ็ดใช้ได้ครับ ใช้ได้พอ บรรเทา ถูกๆครับถูกๆบ่แพง นะครับก็ใส่พลังงานทางเลือกไปนะครับ ตามกำลังของแต่ละคนนะครับผม ฝากไว้นะครับผมพี่น้องชายแก่ channel ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ